ก็กราบสวัสดีเซนงานที่หน้าทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วกับเกม Saintseiya Awakening นะฮะวันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นเกมนะวันนี้ก็จะมา จัด tier list หรือเรียกว่าจัด tier list สิ วันนี้มาพูดถึงตัวละครระดับ S ที่ยังเล่นอยู่ได้ในปัจจุบันนะฮะก็ในกลุ่มช่วงนี้เห็นมีกันถามกันเหลือเกินนะครับว่า ผู้เล่นเก่าที่กลับมาใหม่นะฮะว่าพี่ครับมันมีตัวละครมาให้เลือกครับ ตอนนั้นเล่นได้ไหมตัวนี้เล่นได้ไหมหรือว่าเลือกตัวไหนดีอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นผมก็จะมาพูดถึงตัวละครระดับ S ที่ยังเล่นได้อยู่ในปัจจุบันนะฮะ อย่างนี้ผมจะขอแบ่งเป็น2แบบ เป็น2 part แล้วกันเนาะเอาเป็นตัวละครระดับ S ที่ยังเล่นอยู่ได้ในปัจจุบันแล้วก็ ตัวละครระดับ S ที่ยังเล่นได้นะครับแต่ต้องพึ่งทีมอะไรประมาณนั้นวันนี้ก็จะมีตัวไหนบ้างนะครับโอเคก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกกับไลล่าโอฟี่ฮะ ก็ตัวนี้อย่างน้อยก็แนะนำให้เอาไว้ก่อนนะครับไลล่าโอฟี่ความสามารถหลักๆของเขาก็คือ หลังจากที่เปิด skill Serenade of Death นะครับเมื่อฝั่งตรงข้ามเคลื่อนไหวเนี่ยตัวพี่แกก็จะโจมตีเป็น auto skill นะ เคลื่อนไหวมากน้อยเท่าไหร่ก็ตีมากน้อยเท่านั้นอะไรประมาณนั้นแถมมี skill ในการตัด heal ด้วยนะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวที่ควรจะมีเก็บไว้ครับแนะนำ อีกตัวหนึ่งครับ ก็คือ ซุยเคียวนะฮะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น Saint ระดับ S นะฮะที่มีการโจมตีธรรมดาที่น่าจะเจ๋งที่สุดในเกมฮะ ไม่เพียงแค่นั้นครับ skill การโจมตีหมู่ของพี่แกเนี่ยก็ร้ายกาจมากครับก็ต้องเรียกว่าโดนไปทีหนึ่งนี้ถึงกับเดี้ยงกันเลยทีเดียวครับกับซุยเคียว ตัวถัดมาครับกับตัวละครที่มีชื่อว่าอัลบาฟิก้านะฮะก็เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวนะฮะที่ต้องเรียกว่าเป็นตัวละครเกมยื้อนะฮะ แต่บอกตรงๆว่าพี่แกเนี่ยต้องเรียกว่าแรงมากๆเลยแต่ต้องประมาณ turn ที่2ถึง3ไปฮะถึงจะเห็นผลพี่แกนะครับ ต้องบอกว่าถ้ายื้อเกมไปนานๆเนี่ยพี่แกเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่ากลัวมากๆครับ แถมตอนตายเนี่ยพี่แกยังไม่ตายนะฮะพี่แกก็จะโจมตีนะศัตรูที่ฆ่าพี่แกมาอีกด้วยความแรงนี่มหาศาลกันเลยทีเดียวก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ควรจะมีไว้นะฮะก็ไปหาสุ่มกันเอาเองนะครับผม ตัวถัดมาครับกับตัวละครที่มีชื่อว่า God Cross Andromeda Shun นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งตัวหนึ่งที่เป็นสายโล่สายแท้งที่ sup ทีมนี่ค่อนข้างที่จะดีเนี่ย skill โล่ของพี่แกเนี่ยเวลาคุมเพื่อนแล้วนะฮะใน turn นั้นๆเนี่ยที่ยังไม่ปลดโล่ออกนะครับเพื่อนเนี่ยจะเรียกว่าแทบจะเป็นอมตะกันเลยทีเดียวฮะแต่ต่อให้เพื่อนตายนะครับพี่แกก็จะมอบเลือดให้เพื่อนตัวเองอยู่ดีนะ แถมทัลโล่ที่พี่แกคุมให้เพื่อนแล้วโดน damage เนี่ยพี่แกสามารถสะสม damage ได้เรื่อยๆเลยนะฮะโจมตีศัตรูกลับไปเนี่ยต้องเรียกว่าเดี้ยงกันอีกทีหนึ่งนะครับผมก็เป็นตัวทั้ง sup ทั้งตีในเวลาเดียวกันนะฮะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อย่างน้อยก็ หามาไว้ฮะอัพเถอะครับ เชื่อผมเพราะคนที่คุณรักฮันแน่ ตัวละครระดับ S ถัดมาตัวละครนี้เป็นตัวละครสาย heal กับแม่หนูซาโอริของเรานั่นเองฮะก็คุณหนูซาโอริของเรามี skill ที่แบบ heal ได้ดีมากๆครับแต่แนะนำครับต้องเป็นตัวที่ awake แล้วเท่านั้นนะครับ ก็เป็นตัวที่ heal ที่เรียกว่า heal ค่อนข้างที่จัดๆกันเลยทีเดียวนะฮะ heal จนฝั่งตรงข้ามรำคาญนะ heal จนท้ออะไรประมาณนั้นเลยฮะ มีทั้งเอฟเฟกต์ต้านทานแล้วก็มีทั้ง ชุบเลือดให้ชุบชีวิตให้เพื่อนด้วยนะครับก็เป็นตัวอีกหนึ่งตัวที่ตัวระดับ S เนาะก็หาเก็บหามีกันไว้ เมื่อมีตัว heal ก็ต้องมีตัวแทงเนี่ยกับ ดากอนชิลิวนะฮะก็เป็นGod Cross ดากอนชิลิวที่เป็นตัวระดับ S ที่เป็นตัวแทงนะฮะแถมพี่แกเนี่ยไม่ใช่แทงธรรมดาฮะมีทั้งการ heal ให้เพื่อนมีการแบบรับ damage แทนเพื่อนมีเคาน์เตอร์ที่แบบค่อนข้างที่จะแรงอย่างเงี้ยฮะไม่พอนะครับก็มีการโจมตีที่ค่อนข้างที่จะว่ารุนแรงเลยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทงที่ก็หาเก็บดีกว่าฮะแล้วก็แนะนำ Awake ด้วยนะครับผม ตัวถัดมาอย่างราดาแมนทีนะครับแต่แนะนำเป็นราดาแมนทีที่ Awake นะครับก็เดี๋ยวคนจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่มันต้องเป็นตัวที่ไม่ต้องมีทีม sup มันไม่ใช่เหรอก็ใช่นะครับแต่ว่าหลังจาก Awake แล้วก็ไม่ต้องมีทีมที่ sup มันก็ได้นะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวนะครับที่มีการโจมตีหมู่ที่รุนแรงนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ยังไงก็ต้องมีกันไว้นะครับแต่แนะนำก็สมุดก็เปลืองเยอะหน่อยฮะแล้วก็ต้อง awake skill มันด้วยนะครับผม ตัวถัดมาครับไม่มีไม่ได้ครับอย่าง God Afro หรือว่าเจลาบของเราเนี่ย เป็นตัวโจมตีที่แบบรุนแรงมากครับผมเจอทีไรนี่คือต้องโอเนรอสปราบเท่านั้นเนี่ยไม่งั้นไม่ไหวจริงๆครับกับตัวนี้เรียกว่าโดนทีเดียวนี่หายกันทั้งทีมก็เป็นไปได้นะฮะ ยังไงก็หาเก็บหามีกันไว้ฮะต้องมีเลยนะครับตัวนี้กับเจลาบหรือ God Afro ของเรานะครับผม ตัวละครถัดมาครับอย่างบอลล็อกลูเน่ครับเป็นไปไม่ได้เลยคนที่แบบเล่นสาย Physical Damage นะหรือว่าสายการโจมตีกายภาพจะไม่มีพี่แกเนี่ยเป็นไปบ่ได้ครับ พี่แกเนี่ยเป็นตัว buff damage เนี่ยชั้นดีเลยนะฮะแถม พี่แกเนี่ยมี skill ในการล้างพวก stun อะไรพวกนี้เนี่ยล้างพวกสถานะผิดปกติได้เป็นตัวที่ดีมากครับตัวพี่แกเนี่ยยังไม่ติดสถานะใดๆด้วยซ้ำนะฮะ แล้วก็พี่แกเนี่ยยังมี skill เผาไหม้เนี่ยที่โคตรจะรุนแรงฮะแล้วพี่แกเนี่ยก็สามารถแปลงร่างได้ฮะเพื่อเอาตัวเองรอดนั่นเองเวลาเลือดน้อยๆอะไรแบบนี้แถมการโจมตีหมู่ของพี่แกเนี่ยยังจะรุนแรงมากด้วยนะฮะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อย่างน้อยก็ต้องมีกันไว้นะฮะกับบอลล็อกลูเน่นะครับผม ตัวละครถัดมาครับอย่างเจมินี่เดฟเทรอสหรือเดฟทรอสของเรานะฮะก็พี่แกเนี่ยมีความสามารถหลากหลายฮะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นพี่แกเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้ Saint ตัวไหนเป็นตัวที่เคลื่อนไหวใน turn ถัดไปต่อจากพี่แกนะฮะก็จะเลือกศัตรูก็ได้หรือเราก็ได้นะเรียกว่าเป็น skill ป่วนอีกหนึ่ง skill ฮะแถม skill Galaxian Explosion ของพี่แกเนี่ยยังจะโหดมากๆครับ นั่นก็คือเวลาพี่แกปล่อย skill ออกไปแล้วเนี่ยเมื่อฝั่งตรงข้ามเคลื่อนไหวนะฮะครบ stack ตามที่เขากำหนดไว้พี่แกก็จะปล่อย skill อีกรอบนึงฮะ เรื่อยๆเลยฮะหลังจาก stack เนี่ยเต็มนะฮะและเมื่อ stack damage ของพี่แกเนี่ยเต็มนะพี่แกจะปล่อย Galaxian Explosion ที่แบบโคตรอภิมหาแรงครับเรียกว่าโดนทีเดียวแต่บึ้มหายเลยก็เป็นได้นะฮะ โอเคก็มีเก็บไว้จะดีกว่านะครับผม ถัดมาก็เป็นเจมินี่เช่นเคยครับกับผู้ไม่เคยตก meta อีกเช่นเคยนะฮะกับเจมินี่คานอนนะฮะก็เป็นอีกตัว damage ที่ค่อนข้างที่จัดว่าเด็ดเลยทีเดียวฮะมาเปิด turn มาเนี่ยพี่แกยังให้เม็ดพลังงานแบบฟรีๆเลยไปเลย3เม็ดเอาไปเลยอะไรประมาณนั้น แล้วพี่แกยังมีเลือดอีก2หลอดนะฮะก็จัดว่าสุดกันเลยทีเดียวเป็นอีกหนึ่งตัว damage แล้วก็ทุกคนเนี่ย1 ID เนี่ยต้องมีตัวนี้นะฮะไม่งั้น ID นั้นคือ เฮ้ย บ่ไหวบ่ไหวฮะก็มีเก็บไว้จะดีกว่านะครับผม ตัวละครถัดมาครับอย่างทั้ง sup ทั้งแท้งฮาเดสชุนของเรานั่นเองฮะ ก็พี่แกนะเปิด turn มาพี่แกก็จะแจกโล่ให้กับ Saint ของเราทุกตัวแล้วแนะนำตัวนี้ต้องเอาไว้ก่อนนะครับผม ก็ โล่นี้จะป้องกันจากการโจมตีที่เป็นตัวที่เร็วกว่านะฮะโจมตีเรามาโล่นี้ก็จะฮิวฮิวฮิวอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็แถมพี่แกยังสามารถเบิ้ล turn นะให้กับ เพื่อนในทีมเราได้ด้วยนะครับแหมก็ หลังจากพี่แกเบิ้ลแล้วเพื่อนตัวที่เบิ้ลไปเนี่ยเวลาโจมตีเนี่ยก็จะมีผีมาช่วยโจมตีอะไรประมาณนั้นก็เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วฮะทั้ง sup ทั้งช่วยโจมตีฮะทั้งแท้งเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วตัวนี้จริงๆฮะต้องมีเก็บไว้กับฮาเดสชุนนะครับผม ตัวถัดมาครับ God Clot Miro ของเรานั่นเองฮะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ต้องเรียกว่าเด่นฮะพี่แกได้เด่นคืออย่างเดียวคือเด่นในด้านการโจมตีฮะพี่แกต้องเรียกว่าการโจมตีของพี่แกเนี่ยรุนแรงฮะ พี่แกเนี่ยมีการโจมตีทั้งหมด3รูปแบบนะฮะแถมถ้า stack พี่แกเต็มเนี่ยรูปแบบสุดท้ายของพี่แกเนี่ยจะเป็นการโจมตีหมู่ฮะซึ่งต้องเรียกว่าโคตรจะแรงรุนแรงกันเลยทีเดียวเชียวฮะอย่างน้อยก็ไปหาแล้วก็ไปมีไปเก็บมีอัพกันไว้นะครับผม เมื่อพูดถึงราดาเมนทิสภาคหลักไปแล้วครับเราก็จะมาพูดถึงราดาเมนทิสภาค LC กันบ้างนะครับก็เป็นอีกหนึ่งราดาเมนทิสที่มีการโจมตีหมู่ที่รุนแรงนะฮะต้องเรียกว่ารุนแรงกันมากๆเลยทีเดียวเชียวนะฮะอย่างน้อยใครมีตัวนี้ก็ อัพเถอะครับเพื่อคนที่คุณรักเหมือนเดิม <laughs> โอเคฮะก็ไปต่อในตัวถัดไปเลยดีกว่านะครับผม ตัวละครถัดมาครับกับตัวละครใหม่ๆสดๆที่เพิ่งมาเมื่อไม่นานมานี้ครับอย่างเบนูคังโฮนะฮะก็เป็นหนึ่งตัวละครที่มีการโจมตีที่รุนแรงฮะต้องเรียกว่าโคตรอภิมหาความรุนแรงนะฮะแต่ก็ต้องใช้เวลาในการเก็บ stack เขานิดนึงนะครับผมก็เก็บ stack อะไรยังไงก็ลองไปศึกษาดูนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ต้องเรียกว่าแรงแรงจัดเลยครับมี skill ในการเผาไหม้ที่ไม่ต่างอะไรกับลูเน่เลยทีเดียวนะฮะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ก็ต้องมีหาเก็บหามีกันไว้นะครับผม ก็ถัดมาครับนั่นก็คือเซอร์พลีชิออนนะฮะก็เป็นอีกหนึ่ง Saint ที่มีความสามารถโดดเด่นในการ support ทีมแล้วตอนนี้พี่แกก็ awake เรียบร้อยแล้วนะครับกับความสามารถเด่นๆอย่างการกางโล่ในการช่วยเพื่อนนะฮะแถมโล่พี่แกเนี่ยยังเป็นโล่สะท้อน damage ด้วยนะครับพี่แกยังมี skill ที่สามารถเนี่ยตัด buff ตัด heal ตัดทุกอย่างของศัตรูได้โดยแบบว่า เราเล็งเนี้ยไว้ว่าจะฆ่าศัตรูฝั่งตรงข้ามเนี่ยตัวไหนฮะเราก็ตัด buff ตัด heal ตัดทุกอย่างของศัตรูฝั่งตรงข้ามตัวนั้นทิ้งไปเลยฮะก็เรียกว่า pure ๆฮะไม่มีเพิ่มไม่มีอะไรทั้งนั้น heal ก็ heal ไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะฮะก็เป็นตัวหนึ่งที่ต้องมีเก็บไว้เช่นกันเหมือนเดิมนะครับผม ตัวถัดมาครับอีกหนึ่งความโหดของเราในวันนี้ก็คือ Cancer Manticore ฮะก็คิดว่าจะติด meta ไปอีกนานแสนนานนะฮะพี่แกมีความสามารถโดดเด่นนะในการโจมตีฮะเรียกว่าบึ้มทีเดียวนี่บางทีหายกันทั้ง map เลยทีเดียวก็ว่าได้นะฮะ ไม่ได้พูดเวอร์นะครับบึ้มทีเดียวนี่น่าจะหายกันทั้งทีมฝั่งตรงข้ามเลยนะฮะ แถมพี่แกสามารถ boost เลือดตัวเองได้ฮะมี skill ที่เขาเรียกว่าเลี่ยงควบคุมฮะแถมยังมีการ heal ให้กับเพื่อนในทีมได้ด้วยฮะต้องเรียกว่าครบเครื่องเรื่อง damage แถมยัง sup ทีมได้ด้วยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ต้องมีไว้ฮะต้องมีไว้เลยนะครับผม ตัวละครถัดมาครับอย่างดีวายคอสหรือก็อดคอสอัลเดบารันนะฮะก็พี่แกเนี่ย skill เด่นๆของพี่แกเลยก็คือ skill แยกวิญญาณนะ ก็คือเวลาพี่แกโจมตีด้วย skill นี้ครับฝั่งศัตรูเนี่ยจะมีวิญญาณเนี่ยออกมาฮะ แล้วเวลาวิญญาณเนี่ยโดนโจมตีพร้อมกับร่างหลักนะฮะก็จะโดนความเสียหายเพิ่มมากขึ้นอีกโอ้โหแบบ รุนแรงเลยทีเดียวฮะ ต่อให้ตัวหลักเนี่ยมีโล่ป้องกันขนาดไหนแต่ถ้าวิญญาณเนี่ยที่แยกออกมาแล้วโดนโจมตีฮะ แต่ร่างหลักที่มีโล่คุมนะต่อให้มีโล่อมตะเลยก็ไม่น่ารอดนะครับผมก็ยังไงก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ยังไงก็ยังติด meta อยู่นะฮะแล้วก็เป็นตัวที่ผมยังชอบเล่นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับผม ตัวละครถัดมาครับอย่างเซอร์พรีสซากะต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีความสามารถโดดเด่นแบบโดดเด่นหลายด้านมากๆเลยฮะ ก็ต้องเรียกว่าน่าจะเป็นตัวละครที่ติด meta ไปอีกยาวนานนะฮะ ก็มีความสามารถโดดเด่นในด้านการ sup ทีมฮะอย่างเช่นการที่มี skill เนี่ยเอาไว้ปั่นป่วนฝั่งตรงข้ามที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโจมตีพวกเดียวกันนะหรือจะเป็น skill ที่เป็นการแชร์ damage นะแต่เป็นการแชร์ damage ที่ส่งผลเสียต่อฝั่งตรงข้ามนะหรือจะเป็นการที่เปิด skill แล้วนะฮะก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยพลังโจมตีพลังป้องกันหรือ blah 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 นะฮะโอ้ความสามารถในหลากหลายมากฮะความเร็วนั่นนู่นนี่ลดลงแถมทุกครั้งหลังจากการปล่อย skill เนี่ยพี่แกเนี่ยจะเรียกฝนดาวตกลงมาโจมตีฝั่งตรงข้ามที่เรียกว่ารุนแรงกันเลยทีเดียวฮะก็เป็นตัวที่ได้ทั้ง sup ได้ทั้งป่วนนะฮะเราได้ทั้งโจมตีเรียกว่าครบเครื่องฮะ กับเซอร์พิสซากะฮะยังไงก็ต้องมีกันไว้ติดตู้เอ้ยมีกันไว้ติดมือเอ้ย มีกันไว้ติด ID นะครับผมแหมเล่นเองตบเอง ตัวละครถัดมาครับอย่าง ดี ไว คลอส หรือว่า God Cloth ไลบราโดโกฮะก็เป็นตัวละครที่กึ่งโจมตีแล้วก็ support นะฮะ ก็ต้องเรียกว่าเป็นตัว support ที่ต้องเรียกว่ากิกิอัปเกรดนะฮะมีความสามารถในการเพิ่มเม็ดพลังงานหรือมีความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนในทีมนะฮะแล้วก็ ด้านการโจมตีเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยหน้านะครับพี่แกก็เนี่ยแรงพอสมควรเลยนะฮะอย่างน้อยก็มีติด ID ไว้นะครับผม ตัวละครถัดมาครับอย่างเซอร์พลีสชูล่าครับหลายๆคนอาจจะงงว่าเอ๊ะตัวละครนี้มันดีเหรอก่อนหน้านั้นมันก็ปานกลางฮะแต่หลังจากมัน awake แล้วเนี่ย มันดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยหลายเท่ามากเลยฮะ ตัวนี้นะฮะความสามารถโดดเด่นนะในการโจมตีเนี่ยเป้าหมายเดียวนะครับแต่จะเป็นเป้าหมายเดียวที่รุนแรงและโคตรรุนแรงฮะต้องบอกว่า มณีกรเนี่ยที่ว่า buff เลือดมาแบบหนาๆแล้วนะฮะเจอพี่แกทีเดียวเนี่ยไปได้เลยนะฮะกับเซอร์พลิสชูล่ายังไงก็ลองเล่นลองหาดูนะครับท่านจะได้รู้ว่ามันแรงจริงหรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับเมื่อจบตัวละคร tier 1ของเราแล้วนะฮะเราก็จะมาดูตัวละคร tier 2ของเราฮะว่า ตัวละครที่ยังเล่นได้และยังเก่งอยู่แต่ต้องมีทีมคอย support เนี่ยมีตัวไหนบ้างฮะวันนี้ก็มาพบกันกับตัวแรกของเราแล้ว มาถึงตัวแรกของเราครับนั่นก็คือเซอร์พลิส คามิลฮะก็เป็นอีกหนึ่งตัวหนึ่งที่ต้องเรียกว่าจัดจ้านในย่านนี้ฮะมีครบทุกอย่างรวมไว้ที่พี่แกหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ damage นะฮะที่ก็ต้องเรียกว่าไม่ได้มากไม่ได้มายแต่ก็พอสมควรนะครับหรือจะเป็นเรื่องการ support ทีมนะที่มี skill Freezing Coffin นะในการปกป้องเพื่อนในทีมหรือจะ heal เพื่อนในทีมได้ด้วยนะครับ หรือจะเป็น skill แช่แข็งนะที่ต้องเรียกว่าแช่กันยับยับเลยทีเดียวฮะกับ ทุกอย่างที่เราต้องการนะฮะรวมไว้ที่พี่แกหมดแล้วนะครับกับเซอร์พลิสคามิลฮะแต่ยังไงก็เป็นตัวที่ต้องมีทีมน้ำแข็งคอย sup มันนะฮะจึงทำให้ความสามารถมันจะโดดเด่นขึ้นมาได้ทันตาเห็นนะครับผม ตัวละครถัดมาครับอย่างสายแช่แข็งเหมือนเคยเช่นเดิมฮะกับ God Cloth หรือ Divine Cloth คามิลฮะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว sup ตัวแช่แข็งอีกทีนึงนะฮะตัวแช่แข็งทุกตัวเนี่ยต้องมีพี่แกไว้เลยนะฮะพี่แกเนี่ยจะมีแช่แข็งสีทองฮะที่คอยแบบว่า เพิ่มสถานะ freeze ให้มันเนี่ย ล้างยากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะแถมพี่แกเนี่ยก็มี damage เนี่ยค่อนข้างที่จะพอสมควรเลยนะฮะมี skill เอาตัวรอดอย่าง skill Freezing Coffin นะฮะ ที่ต้องเรียกว่ามี skill นี้พี่แกเนี่ยจะไม่โดน damage หรือไม่โดนอะไรเลยไป2 turn นะฮะต้องเรียกว่าเป็นหนึ่งตัวนะที่ยังไงก็ต้องหามีกันไว้นะครับผม ตัวต่อมาครับนั่นคือสฟิงค์ฟาโรครับผู้นำทีมสายดนตรีนั่นเองฮะซึ่งทีมสายเครื่องดนตรีต่างๆเราต้องมีพี่แกไปเลยฮะความสามารถพี่แกก็ตอนนี้คือ awake แล้วนะฮะก็จะมีเซเบรัสหมาสามหัวเข้ามาโจมตีสร้าง skill เผาไหม้ที่ต้องเรียกว่าโคตรรุนแรงฮะ แถมเป็นตัวที่สามารถขโมยเม็ดพลังงานฝั่งตรงข้ามได้นะฮะแล้วก็เป็นตัวที่โจมตีต้องเรียกว่าเด่นกันเลยทีเดียวฮะยังไงก็ต้องลองมีไว้ครับสำหรับทีมสายดนตรีเนาะ ตัวถัดมาครับอย่างเลโอไกเซอร์เทพเจ้าแห่งสิ่งอัญเชิญนะฮะความสามารถโดดเด่นหลักๆของเขาเลยก็คือ เมื่อเขาใช้ skill ของเขาในการโจมตีนะฮะเขาเนี่ยก็จะเรียกฝั่งเรานะที่มีสิ่งอัญเชิญต่างๆไม่ว่าจะเป็นเจนอนนะฮะหรือมันจะเป็นสฟิงซ์ฟาโรนะที่มีเซเวรัสหมาสามหัวที่มาช่วยออกมาโจมตีนั่นเองฮะ ก็เขาจะเรียกไอ้พวกนี้ที่มีสิ่งอัญเชิญอย่างเงี้ยฮะออกมาโจมตีฝั่งตรงข้ามด้วยอีกแรงหนึ่งนะฮะก็ต้องเรียกว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสิ่งอัญเชิญของแท้นะฮะแต่ก็นั่นแหละครับถ้าเขาแบบมาโดดเดี่ยวเนี่ยน่าจะไม่รอดนะฮะแต่ถ้ามากับสิ่งอัญเชิญเนี่ย ทีมสิ่งอัญเชิญเนี่ยจะเป็นอะไรที่โคตรจะสุดยอดนะฮะผมก็เคยทำคลิปไว้นะฮะต้องเรียกว่าเป็นตัวหนึ่งที่สุดยอดมากๆแล้วก็อย่างน้อยก็ต้องมีหาเก็บไว้นะครับผม ตัวถัดมาครับนั่นก็คือ Sagittarius Aiolos God Cross นะฮะตัวของมันเนี่ยก็เป็นตัวที่ต้องเล่นกับทีมเฉพาะจริงๆนะฮะอย่างเช่นตัวมันนะฮะจะมี skill เบิ้ล turn ให้กับตัวที่เป็นสาย Physical Damage เท่านั้นนะครับและเมื่อสาย Physical Damage ของฝ่ายเราที่มันเบิ้ล turn ให้เนี่ยทำการโจมตีฝั่งตรงข้ามนะครับ ตัวของมันเนี่ยก็จะทำการเก็บ stack ในการโจมตีนะฮะ ก็เขาเนี่ยจะเด่นในด้านการโจมตีเนี่ยเป็นหลักฮะแล้วก็ sup ทีมหน่อยๆครับ การโจมตีของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่ารุนแรงกันเลยทีเดียวนะแต่เขาก็ต้องเก็บ stack นะฮะ ต้องเรียกว่ามี skill ที่สามารถยิงทะลุโล่ทะลุผ้าคลุมอะไรได้นะฮะก็เป็นหนึ่งตัวหนึ่งที่โดดเด่นแต่ก็ต้องมีทีมคอย sup นะครับผม ตัวสุดท้ายของเราฮะเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะลุ้นกันนะว่ามีตัวนี้ติดโผล่มาอยู่ใน list ของผมหรือเปล่าครับ ก็ต้องเรียกว่า God Clot Shura ฮะก็ต้องเป็นอีกตัวหนึ่งที่ต้องเรียกว่าตอนมาช่วงแรกๆตอนมาช่วงใหม่ๆนี่ต้องเรียกว่าหวาดผวากันเลยทีเดียวครับเวลามีใครลง Galaxian War ฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่มีความสามารถโดดเด่นในด้านการโจมตีที่ต้องเรียกว่าคุณพระนี่มันอะไรกันวะเนี่ย แต่ก็ต้องอย่างนั้นแหละครับมาไวก็ไปไวฮะแต่ไม่ใช่ว่าตัวมันจะเล่นไม่ได้เลยฮะในปัจจุบัน ตัวมันก็ยังคงเล่นได้ครับแต่ก็ตัวมันก็ต้องมีทีมที่คอยแบบ support มันนะฮะ เพราะมันนะเป็นตัวเกมยื้อครับที่ต้องเก็บ stack เนี่ยในการโจมตีฝั่งตรงข้ามให้ได้มีประสิทธิภาพเต็มที่ของมันที่สุดนั่นเองนะฮะ แต่ก็นะครับถึงมันตอนนี้มันจะไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่มากมายครับในด้าน PVP เนี่ยแต่ในด้าน PVE เนี่ยผมยกให้มันเป็น number one ฮะในการลงบอสลงด่านต่างๆนานาฮะลงดงลงดันอะไรเงี้ยครับต้องเรียกว่าตัวมันเนี่ยก็ยังคง number one และไม่น่าจะมีใครมาล้มได้ในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับกับ God Clot Shura ของเรานั่นเองนะครับผม ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับ tier list นะฮะก็สำหรับตัว S ตัวอื่นที่ผมไม่ได้พูดถึงก็ไม่ต้องน้อยใจฮะก็ยังเป็นตัว S บางตัวที่ยังคงเล่นไม่ได้แล้ว <laughs> กับตัวที่ยังเล่นได้แต่เอาตัวอื่นมาเล่นจะดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็ใครที่มีความคิดเห็นแตกต่างไปกันมากกว่านี้ก็ลองเม้นบอกผมนะว่าพี่เอ้ยตัวนั้นไม่ได้พี่ตัวนี้อ่ะตัวนั้นอ่ะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองมาคุยกันหน่อยครับว่าที่ผมจัดเนี่ยตามความเข้าใจของผมเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะฮะยังไงก็มาพูดคุยกันในใต้คอมเมนต์นะครับผมและคลิปหน้าฮะผมก็จะเอาคอมเมนต์ที่มาพูดคุยกันเนี่ยเรามา พูดถึงกันนะครับว่า มันเป็นยังไงอะไรยังไงกันแน่นะครับเดี๋ยวจะหยิบยกคอมเมนต์มาในพูดคุยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ